สวัสดีครับพี่น้องครับ มาพ้อกันคือเก่านะครับ สวัสดีไปยังเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทางช่องยูทูบ ผู้เข้ามารับชมสู่ผู้สู่คนนะครับ วันนี้พามาเบิ่งทีมงานลิลลี่การเกษตรนะครับ กับงานลอกไฮ่นานะครับ ลอกไฮ่นา ถมไฮ่นาคือเก่านะครับ แล่นกันบ่ไกลเท่าใดครับ ประมาณ 100 เมตรนะครับ ปู๊นล่ะพี่น้อง งานเที่ยวนะครับ เที่ยวละ 230 นะครับ เที่ยวละ 230 เขตพร้อมเรียบร้อยนะครับ เขตให้พร้อมนะครับ อยู่กับค่ายโกเบครับ โกเบโก้ HK 200 นะครับ มักที่ขีดหนึ่งนะครับพี่น้องครับ มักที่อยู่ตอนนี้ รถขุดในตำนาน รถขุดยอดนิยมนะครับ รถดำแล่นสี่คันนะครับมื้อนี้พี่น้องนะครับ รถดำทีมงานเฮาแล่นนำกันสี่คัน สังกัดอยู่ทางบ้านดอนกอยนะครับ บ้านดอนกอยครับ น้ำสางนะครับพี่น้อง ประมาณ 100 กว่าเที่ยวนะครับ พื้นที่ที่เพิ่นถมเดี๋ยวนี้นะครับ เฮียเซ็งดั้มซิ่ง NPR 115 ครับ แล่นนำคันนานะครับ คันนาใหญ่นะครับ สมอนะครับ สมอตอนเดียว เสี่ยบอย 175 ครับ JO7C บารมีพ่อแม่ ทีมงานทางยโสนะครับ อยู่กับโคเวโก้นะครับ HK 200 รุ่นมาร์ค 3 นะครับ มาร์ค 3-1 ใส่เครื่องยนต์มิตซูบิชินะครับ 6 สูบ Direct Injection Turbo 6D31 ว่ารอบเครื่องที่ 1,800 รอบต่อนาทีนะครับ สำหรับรุ่นนี้ มาร์ค 3 135 พลังม้านะครับ ช่วงล่างไบแท็ก 70 เซนนะครับ ใส่โรลเลอร์รองรับข้างล่างรองรับน้ำหนักนะครับ เจ็ดลูก แคเรียสองโต ส่วนตัวเดินก็ใส่ไฮแดกนะครับ ไฮแดก ไฮดักนะ โควิโก้ยูตานิ สมัยก่อนดูแลด้วยยูตานินะครับ แต่เดี๋ยวนี้เป็นอาริยะนะครับ แต่เพียงผู้เดียวนะครับ หันมาใส่ซีมินนะครับ จัดให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมนะครับ โชเฟอร์เฮาก็โชเฟอร์หนุ่มนะครับ ทางนาสมัยพี่น้อง สำหรับโชเฟอร์เฮานะครับ ยังเป็นบ่าวอยู่นะครับ รูปหล่อ ไปแล้วครับ เสี่ยบอย ลั่นๆ กันเลยนะครับ แล่นกันประมาณ 100 กว่าเที่ยวนะครับ ระยะทางที่เทไปเทก็ประมาณ 100 เมตรนะครับ 100 เมตรประมาณนี้นะครับ ตามมาด้วยเดก้า เสี่ยออดสายลั่นนะครับ 195 นะครับ 6HE1 สำหรับเดก้า สีชมพูหวานแหวว โชเฟอร์เฮากับเสี่ยออด เจ้าเก่านะครับ เสี่ยออดสายลั่น ประจำทีมงานลิลลี่นะครับ รถดำแล่นสี่คันนะครับพี่น้องมื้อนี้ ก็ถือว่ามื้อนี้ผมก็ มาไกลอยู่นะครับ บ้านคำน้ำสร้างนะครับ ดอนกอย ทางท่าเยี่ยมนะครับพี่น้องครับ ทางท่าเยี่ยมพี้ละ แต่ผมก็บ่ค่อยได้มานะครับ บ่แม่นว่าบ่ค่อยได้มาล่ะครับ บ่เคยมาพร้อมล่ะ ก็มาแน่แต่ว่าใกล้ๆ นะครับ อยู่ใกล้เรือนเคียงนะครับ บ่ได้มาถึงขนาดบ้านคำน้ำสร้างนะครับ คำน้ำสร้าง ท่าเยี่ยม บ้านแจ้ อ่ะ ไปแล้วครับ เสี่ยออด ไป เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งหม่องเทอยู่พี่น้องนะครับ เดี๋ยวไปเบิ่งหม่องเทกัน ว่าเพิ่นเทหม่องไหน ไปจังไดมาจังไดนะครับ ที่ S90 นะครับ เสี่ยก้องเป็นตัวล้มดินอยู่พุ้นนะครับ ไป ตามไปดู ช.รุ่งเรือง หัวตอนเดียวครับ เมกา 175 นะครับ ไป เดี๋ยวไปเบิ่งหม่องเทกันพี่น้อง ตามไปดู อ่ะ แล่นนำคันนานะครับ คันนาใหญ่ แล่นไปพู้นนะครับ แล้วจั่งอ้อมมาพี้พี่น้อง นี่อ้อมมาหม่องเทนะครับ นี่นะครับพี่น้อง หม่องเทนะครับ จุดที่เพิ่นเท พู้นเทมาแต่พุ้นละนะครับ เว้ากันประมาณ 100 นะครับ 100 เที่ยว คันบ่เต็มก็คือจัดให้เต็มไฮ่นาไฮ่นี่นะครับ อาจจะทะลุไป 100 กว่า เสี่ยก้องครับ เป็นผู้ขับรถไถมื้อนี้ เฒ่าแก่ เฒ่าแก่ เฒ่าแก่น้อย เสี่ยก้อง TS 90 นะครับ 90 แรงม้านะครับ เป็นตัวลมดิน 90 แรงม้า สี่สูบ Direct Injection Power Star นะครับ สำหรับเครื่องยนต์ ปกตินี่หม่องนี้มันสิต่ำนะครับ ไฮ่นี่มันต่ำ แต่ว่าไฮ่พุ้นมันสูงกว่านะครับ เพิ่นก็เลยถมนะครับ ถมให้มันได้ระดับเดียวกับไฮ่บนนะครับ เพราะว่าไฮ่นี่น้ำท่วมบ่ได้เข้านะครับ ยามหว่านเข้านะครับ มีแต่ปล่อยให้พญาลาบยักษ์ขึ้นนะครับ มีแต่ปล่อยให้พญาลาบยักษ์ขึ้น ก็เลยต้องมาถมนะครับ ถมเฮ็ดเป็นไฮ่นานะครับ หว่านเข้าเฮา แต่ไฮ่ข้างๆ กันนี่ก็ ปีนี้ก็บ่ได้ครับ นะครับ ปีนี้บ่ได้ เมกาครับ เมกา เสี่ยก้องก็ต้องแล่นแต่งทางเรื่อยๆ ครับ รถไถ เพราะว่ามันเป็นหลุมเป็นบ่อนะครับ ต้องปรับหน้าดินเรื่อยๆ นะครับ ตามมาด้วยเฮียเสงครับ NPR 115 สภาพก็ถือว่าโอเคครับ ถึงสิบ่แรงบ่หล่อส่ำทีมงานก็ ราคาเที่ยววัดกันที่ราคานะครับ ราคาท่อกันพี่น้องนะครับ เที่ยวละ 230 เหมือนกัน เฮียเสงเราบ่อยากได้ไมค์บ่ เฮียเสง พู้น แล่นไปทางพุ้นแล้วครับพี่น้อง แล่นไปพุ้น จั่งโค้งกลับมานะครับ ย้อนกลับมา มื้อนี้ก็อยู่กับยูทูบสมบัติ ดั้มซิ่งนะครับพี่น้องครับ พบพ้อกันคือเก่า มาเว้ามาจาสู่พี่สู่น้องฟังกันนะครับ อยู่กับลิลลี่การเกษตรครับ ทีมงานรถดั้ม รถแมคโคร ทีมงานทางบ้านบะโคนะครับ ตำบลภูเงิน เสลภูมิเฮานะครับ มื้อนี้ก็อยู่ทางหน้างานเพิ่นก็ทางบ้านดอนกอยนะครับ หรือว่าคำน้ำสร้าง อำเภอเมืองยโสธรนะครับพี่น้อง เสี่ยบอยครับ สมอ ตอนเดียวนะครับ 175 สำหรับคลิปนี้ก็สิได้ล่ำได้ลากันซะก่อนสำหรับมื้อนี้นะครับ พี่น้องครับ เดี๋ยวมื้อหน้าก็กลับมาพ้อกันคือเก่านะครับ ว่าสิไปพ้อทีมงานใดแน่นะครับ สำหรับมื้อนี้ก็ขอให้พี่ให้น้องสำบายดีสู่ผู้สู่คนนะครับ สุขภาพร่างกายแข็งแรง ปีใหม่นี้ก็ขอให้ร่ำให้รวยกันสู่ผู้สู่คนนะครับ ตลอดปีตลอดไปนะครับพี่น้องครับ เดี๋ยวคลิปหน้าก็มาพ้อกันคือเก่าพี่น้อง ถืกอกถืกใจก็กดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจนำแน่นะครับ ขอบบุญขอบคุณพี่น้องสู่ผู้สู่คนนั่นแหละที่เข้ามารับชมมาติดตามนะครับ ทางช่องยูทูบสมบัติ ดั้มซิ่งนะครับพี่น้อง สำหรับวันนี้ก็ สวัสดีครับ